สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานไตรกีฬาจังหวัดนราธิวาสนะครับ ไตรกีฬาเนี่ยก็คือกีฬาที่มี การวิ่งว่ายแล้วก็ปั่นบรรยากาศดีมากนะครับ
สวยงามมาก
เราดูข้างหลังผมตรงนี้ครับ นี่ มีทีมที่เที่ยวไว้ช่วยนักกีฬาว่ายน้ำก็คือเป็นทีมซับนราธิวาสนะครับ แล้วดูมาดูบรรยากาศกัน
ครับผม
จักรยานสวยๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนวันนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะครับ การแข่งขันไตรกีฬานะครับ ก็จะมีการวิ่งปั่น แล้วก็ว่ายว่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนปั่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโล ส่วนวิ่งอยู่ที่ ห้า กิโลนะครับ